ย้อนกลับไปเมื่อ 6 ปีที่แล้วนะคะ เหตุการณ์ธรณีพิบัติค่ะสึนามิเกิดขึ้นที่จังหวัดชายแดนที่ริมฝั่งอันดามันนะคะ ซึ่งในวันนี้ค่ะหลายจังหวัดนั้นได้จัดกิจกรรมรำลึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าวค่ะ โดยเฉพาะที่ภูเก็ตนะคะ เทศบาลเมืองป่าตองได้ร่วมกับญาติผู้เสียชีวิตจากเหตุธรณีพิบัติสึนามิ ยังคงมาร่วมกันทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตที่สำนักสงฆ์แหลมเพชร พร้อมกับทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ 130 รูป โดยมีญาติผู้เสียชีวิตทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติมาเข้าร่วมเป็นจำนวนมากค่ะ เช่นเดียวกับที่บริเวณกำแพงรำลึกผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์สึนามิที่บริเวณสุสานไม้ขาว ตำบลไม้ขาว อำเภอถลาง จังหวัดภูเก็ต ก็จัดให้มีพิธีทำบุญตักบาตรแด่พระสงฆ์เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตด้วยเช่นกัน ส่วนที่บริเวณชายหาดกำมะรา อำเภอกระทู้ จังหวัดภูเก็ตนะคะ ก็ถือว่าเป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีประชาชนแล้วก็นักท่องเที่ยวเสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าวจำนวนมาก โดยเฉพาะนักท่องเที่ยวญี่ปุ่นค่ะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลกำมะราได้ร่วมกับสมาคมญี่ปุ่นภูเก็ต จัดให้มีพิธีรำลึกถึงผู้เสียชีวิตขึ้น ที่บริเวณอนุสรณ์สถานรำลึกผู้เสียชีวิตที่ทางสมาคมญี่ปุ่นจัดสร้างขึ้นค่ะ
ขณะที่ช่วงเย็นนะคะที่บริเวณหาดป่าตองจะมีการจัดกิจกรรม Light Up Phuket ที่บริเวณชายหาดป่าตอง โดยจะจุดเทียนและปักลงในหลุมทรายตลอดแนวชายหาด เพื่อให้ญาติของผู้เสียชีวิต ประชาชนและนักท่องเที่ยว ร่วมกันอธิษฐานไว้อาลัย โดยจะเน้นความเรียบง่าย แต่สื่อความหมายของการรำลึกถึงผู้ที่จากไป ส่วนที่จังหวัดกระบี่ นายสมานแสงสะอาด รองผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันรำลึกสึนามิครบรอบ 6 ปี โดยมีพิธีกรรมทางศาสนาทั้ง 3 ศาสนานะคะ คือพุทธ คริสต์ และอิสลาม เพื่ออุทิศส่วนกุศลแก่ผู้เสียชีวิต โดยมีญาติของผู้เสียชีวิตทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเข้าร่วมในพิธีประมาณ 300 คน โดยได้มีการอ่านสารจากนายกรัฐมนตรี และมอบพวงมาลาโลหะ ให้แก่ชมรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม เพื่อนำไปไว้ในอนุสาวรีย์สึนามิใต้ทะเลค่ะ
เช่นเดียวกับที่จังหวัดพังงานะคะ ก็มีการจัดกิจกรรมรำลึกที่บริเวณเรือตำรวจน้ำบูเรศพดุงกิจ 813 ค่ะ โดยมีพันตำรวจโทนิรัตน์ช่วยจิตอดีตผู้ควบคุมเรือ 813 นำกล่าวไว้อาลัยแล้วก็ยืนสงบนิ่งเป็นเวลา 1 นาที ก่อนที่ประธานในพิธีจะวางดอกไม้เพื่อแสดงความอาลัย พร้อมกับเชิญผู้ร่วมงานร่วมวางดอกไม้ไว้อาลัยให้กับผู้เสียชีวิตด้วยสำหรับเรือต่อ 813 นั้นถูกคลื่นยักษ์สึนามิพัดเข้ามาเกยตื้นที่บริเวณบ้านบางเนียง ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า ขณะถวายอารักขาทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์และพระโอรส ทำให้เจ้าหน้าที่ประจำเรือเสียชีวิต 1 ราย คือดาบตำรวจยุทธกรหนูเรขา ซึ่งในครั้งนั้นนะคะ ก็มีชาวไทยและต่างประเทศเสียชีวิตพร้อมกันมากกว่า 5,000 คนค่ะ
As